บีน่า
สนุกสนุก
บีน่าไม่ได้แกล้ง daddy จริงๆนะ
ไม่ได้แกล้ง
บีน่าคิดถึง daddy จริงๆเปล่า
คิดถึงทักวันเลยกับมามี
คิดถึงทั้งวันเลยกับมามิจริงก็เปล่า
เก่งมากเลยสโนติดลงมาต้องจึงจึง
อ่ะ บีน่าติดเยอะทำไมอ่ะมันเต็มไปแล้วลูกพอแล้ว
ไม่ เอา ไม่
ทำไมคะ
ติดเยอะ
เหรอ
แล้วถ้าบีน่าติดเยอะวันนี้บีน่าก็ไม่มีเล่นแล้ว
ไม่ละ
ไม่มีเล่นแล้ว
ทำไมน้องไม่รอติดพรุ่งนี้อีกอะคะติดวันละน้อยวันละน้อยได้ไหม
ได้
ได้ไหมคะ
ไง สวย
สวยไหม
สวย
ใครทำอ่ะ
อืม
ไหน
ฮะ
มีหน้าเอง
บีน่าทำแล้วสวยใช่ไหม
สวย
อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยโอลาฟไม่มีหัว
ไหนพี่น่ารัก daddy หน่อยได้ไหมคะ daddy เขา need love
เดี๋ยวพี่นั่งเดี๋ยวพี่นั่งติดตรงนี้ก่อน
อ่ะรัก daddy หน่อยค่ะ
บีน่านี่ทำพลัง พลัง
เร็ว
ทำไมต้องหันตูดมาให้ กัดหูกัดหู
เดี๋ยว daddy ฟ้องเดี๋ยวมามีฟ้องหมัน daddy เอง
<laughs> พอแล้วมามี่อิจฉา มารักมามี่ด้วย
เอ๊ะ
อ่าทำไมเวลารักหมามีรีบลุกอ่ะ
อืมไป
เวลารักรักไหนที่ไม่เห็นรีบลุกเลย
พอแล้วเดี๋ยวดีดราม่า